สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่องนายศักดิ์ อ่ะคลิปนี้เขามาเบิง รถ โชคหน้าเหลานะครับผมนะ สามหกศูนย์ ถอยเขาแทนดำครับผม ถอยแบบสบายสบาย รถบ้านนี่สุดทุกคันนะครับผมไล่เบากันแทบทุกคันครับผม อ่ารถทุกคันแทบจะบ่มีบางโค้งบางโคนเลยล่ะ เพราะว่าคนขับเพราะว่าคนขับบ่ว่ารถสุดทุกคนสุดสุดทุกคัน ว่าเห็นไหมจ๊ะวะ ว่า ตอนนี้ก็ได้ดำลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ดำลูกเรียบร้อยแล้วก็สิเอาแม่เขาแล้วครับผม ชิวๆครับชิวๆ ถอยแม่เขาแทนดำนี่ชิวๆเลยล่ะ นี่คือบริเวณดำเก้าดำสี่ดำสองดำแปดนะครับผม มันก็สิบ่กว้างปานใดมันก็สิอยากแคบๆแหน่จักหน่อย อ่า วงเลี้ยวมันก็สิเลี้ยวได้บ่หลายปานใดนะครับผม คันรถปกติ มันก็สิบ่ปานใดนะ แต่ว่าคันรถยาวๆแบบคือคันผมขับเนี่ยคันโปรเฟียเนี่ยครับ อยากลำบากกว่าหมู่แหน่จักหน่อย เพราะว่า มันบ่ค่อยกว้างแหม นะ ไปครับตามเข้าไปครับคิวต่อไป โชคหน้าเหลา สังเกตบางคันนี่นะครับผม เพราะว่าวงมันบ่ค่อยกว้างวงมันแคบครับ ถ้ารถปกติแบบนี้ก็ มันก็สิบ่ปานใดครับผม ต้องชิดขวาเลยนะครับผม ชิดขวาเลย เพื่อที่ตีวง เพื่อที่ตีวงเข้าให้มันตรงให้ลูกมันตรง ถ้าลูกว่าตรงนี่ก็เวลาเขาถอยเขาแทนดำก็ถอยยากครับ ถ้าลูกมันบ่ตรงนะต้องให้มันต้องให้ลูกมันตรงกับไอ้แท่นดำที่เฮาสิเข้า